รับทั่วประเทศวันนี้ สิบแปด เมษายน โชคดีแค่กลุ่มเดียว กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ รับคนละ ห้าร้อย บาท กลุ่มไหนได้รับเงินส่วนนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ
วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารในเรื่องนี้กันค่ะ วันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ รับเงินกันอีกรอบ เป็นเงินสดคนละ ห้าร้อย บาท กลุ่มที่โชคดีก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวอสมนั่นเองค่ะ เงิน ห้าร้อย บาทนี้นะคะ เป็นเงินค่าเสี่ยงภัยที่ทางครม.ได้อนุมัติช่วยเหลือทั้งสิ้น หก เดือน และเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ได้มี การจ่ายไปแล้วนะคะจำนวน ห้า เดือนด้วยกัน ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับไปแล้ว สองพันห้าร้อย บาท และล่าสุดวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ก็เตรียมตัวที่จะรับกันอีกงวด ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายแล้ว เป็นค่าเสี่ยงภัยของเดือนมีนาคม พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มอสม ในเดือนมีนาคม จะได้รับค่าเสี่ยงภัยอีกคนละ ห้าร้อย บาท เข้าบัญชีของท่านในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ เป็นเงินสดกดมาใช้ได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ส่วนจะมีการอนุมัติให้มีวงเงินในส่วนตรงนี้ต่อหรือไม่ เดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามอัปเดตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ